ยี้กับสายฝนชีช้าง เป็นตัวละครที่ออกมาเมื่อไหร่ก็ชวนอึดอัดนะคะสำหรับปราโมทจากละครสายรักสายเลือด เรื่องนี้ต้องขยี้ต๊ะ วริษฐ์เพราะเจ้าตัวเองยังบอกว่าเก็บกดสุดๆ ขณะที่เพื่อนนักแสดงยังช่วยยืนยันเลยค่ะ
คนเนี้ยด้วย character เขาเหมือนเขาก็แบบใครก็ได้ไม่ได้สนใจอะไรผมอยู่ตรงนี้ผม safe zone
อืม ก็ โดนพี่รังแกตลอดไงโดนพี่ก็ทำตลอดเลยเงี้ย
เออรู้สึกว่าแบบ อะไรเงี้ยแต่ว่าในความไม่ได้ความความ comfort zone อ่ะมันก็ยังมีอะไรที่แบบ
อยู่ในก้อนนั้นอยู่ว่าแบบมันจะต้องระเบิดแน่ๆเลย
เออ วันใดวันหนึ่งมันจะระเบิดออกมา
เล่นละครเรื่องหนึ่งอ่ะผมก็รู้สึกสนุกอยู่แล้วแต่พอมาเป็นเรื่องนี้มันมันซับซ้อนมากเลยนะคือคือ spoil ไม่ได้เลยอ่ะมันมีเรื่องให้เล่นมันมี วิธีการเล่นเยอะมากเลยผมบอกผมเก็บกดอ่ะไอ้คนเก็บกดเนี่ยมันเล่นไงให้คนรู้สึกวะ
อืม อืม
จริง
มันยากมากเลยนะ
อืม
ก็พยายามที่จะหาแล้วก็ขายเขาขายพุ่มกับว่าแบบเอาแบบนี้ไหมสนุกมาก
ซึ่งจริงๆตัวละครเนี้ยน่าสงสารนะ
จริง อือฮึ
มันเป็นลูกคนที่สองที่แบบ
สนุกมาก ไม่มีตัวตนเลย
เหมือนไม่มีตัวตนอะ
เล่นด้วยกันกับน้องตานี่ผมเวลาเล่นกับน้องตาเฮ้ยตาเล่นแล้วเหรอวะ อ๋อไปเล่นที่มือ เขาเก็บกดจริงๆอ่ะผมก็ปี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 
เกือบดีแล้ว
ตาก็ อ๋อ
อืม
บินเสิร์ตมือสั่นอยู่
อินเสิร์ตมือสั่นอยู่
จริงๆนี่ตัวนี้อึดอัดมากในความเป็นตัวละครของปราโมทนี่แบบโอ้โหมีอะไรที่บอกไม่ได้เยอะมากเลยแล้วแบบ
ใช่ใช่
แต่ละคนนี่นี่ก็อึมครึม
เออ
งึมงำเก็บเงื่อนงำ
หนูว่า ตัวละตัวละครอย่างอันเนี้ยสองคนเนี้ยเป็นตัวละครที่โคตรเก็บเลยอะ
โคตร
เก็บมาก
เหมือนมันมันแสดงอะไรไม่ได้
คือคือบอกบอกเลยสิบตอนแรกอะไม่ไหวแล้วมาทำไมคือแบบ
มาทำไมอ่ะตอนแรกมาทำไม
คือเส้นเลือดจะแตกแล้วมัน
มา
จริง
คือแบบ
ทำไม
อึดอัดจริง
อ่ะ
จะไม่ให้เก็บกดยังไงไหว ดูนักแสดงรอบข้างเขาสิคะ ก็อยากจะฟาด การแสดงใส่เขาบ้างใช่ไหมคะตะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง